สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับสบายดีพี่น้องทั้งสปปลาวนะครับสิ้นจ่าพี่น้องทั้งเวียดนามพร้อมเด้อพี่น้องนะครับแล้วก็พี่น้องที่ ทุกคนนะครับที่เขามาติดตามรับชมช่องบ่าวเพ็ชร คอสะพานพี่น้อง มื้อนี้ได้เมนู ปลาเข็งไงนะครับ ที่ไป จากคลิปที่แล้วนะพี่น้อง ที่ได้มาตอนแรกว่าสิไปเอาปลากด ที่นี่ก็ได้ปลาเข็งไงนะปลาเข็งเด้อพี่น้องเนี่ยบ่แม่นปลานิลเด้อเนี่ย ตัวใหญ่คักนะครับเปลี่ยนใจเอาปลาเค็งมาย่างนะครับที่กินกับตำบักหุ่ง ย่างอบเกลือเด้อพี่น้อง นี่นะอยู่ข้าง ศาลาน้อยนี่ละพี่น้อง นะครับบรรยากาศ เย็นๆสบายๆเด้อพี่น้องอาจอาจอุณหภูมิเริ่มลดลงแล้วล่ะ นี่ละ รอบบ้านอยู่แต่บ้านนี่นะพี่น้องช่วงนี้ <laughs> ไปใส่บ่ได้ดอก สองตัวมื้อนี้ยังสิกินเบิดบ่บุญเนี่ยสองตัว นะครับ
ลอดทิวเขา
นะ รอติดตามรับชมต่อไปครับพี่น้อง
สาวเอ๋ยเราเคยล่องทานเขียวคด คีรีวงกต สะกดใจให้ไหลลง ธรรมชาติงามตา ภูผาอิงแอบป่า
มาสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้อง <laughs> เรียบร้อยแล้วนะครับปลานี่กำลังใหม่ๆเด้อฮ้อนๆอยู่พุ่งๆอยู่พี่น้องเนี่ยสองตัวนะ นะแล้วก็มี ส้มตำ นะครับตำแบบบ้านๆเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยนะครับแล้วก็มีข้าวปุ้นฮ้อนกับลวก ผักกันจองนะครับมากลับนะครับนี่ข้าวปุ้นฮ้อนเด้อนี่พี่น้องเอามาจากบ้านยายยายก็ขายคือกันนะครับไม่แม่เฒ่าบ่าวเพชรนี่แหละแล้วก็มีผักกาดกับบักถั่วพูอย่างเดียวพี่น้อง เนาะ มาเผ็ดแท้มื้อนี้บ่กินข้าวเด้อพี่น้องเดี๋ยวมาเปิดเบิ่งปลา ปลาเค็งนะพี่น้อง นี่เนื้อปลาเค็งเด้อพี่น้อง คักเด้อ ปลาเค็งหรือภาษากลางเรียกว่าปลาหมอ ปลาหมอเทศ ปลาเค็งเทศ ตัวใหญ่ นี่โอ้ เนื้อมันเยิ้มๆเด้อพี่น้อง เนี่ยเก็บตับหงเด้อ พี่น้องถามว่า ซ่อนอันนี้กับอันนี้คือบ่ทอกันนะอันนี้ซ่อนอันนี้ซ่อมเด้อพี่น้องเด้อมาเคลียร์ใส่ซื้อนะซ่อมนะ นี่ ส้มตำข้าวโพด ข้าวจ้าง อืม กินกับผักกันจองพี่น้อง ละ เหลือเกินส้มตำเนี่ยเอา ปลาใส่อีกก่อน ปลาเข็ง เนื้อหวานจ่วยๆกำลังใหม่ๆเนาะครับพี่น้องให้กินใหม่ๆมันแซ่บรสละปลานี่นะครับกินข้างสระเอาแรงแซ่บเนาะพี่น้องเนาะคนอีสานเฮา อืม คักแน่ ทั่วผู้กินกับตำบักหุ่งเนี่ยโอ้ คักเด้อพี่น้อง เผ็ด ปุ่นฮ้อนกินกับตำบักหุ่ง โอ้คำนี้คือใหญ่แท้เนี่ย นะต้อมดีๆก่อน ใหญ่ก็ใหญ่เนาะพี่น้อง นี่ไรว่ามันปลา ปลานิ่นเนาะ เก่งไง ผู้ใดอยาก แถวละแวกอำเภอนายูง ผู้ใดอยากกินกัน นั่นเด้อพี่น้องเด้อโทร ประสานได้สั่งเลยนะครับหรืออยู่ไสก็แล้วแต่นะลองถามเบิ่งบรรทัดเขาส่งให้นะครับ เราเพจก็บ่ฮู้นำเขานะประสานเลยนะครับต้องโทรถามเบิ่ง ในคลิปที่แล้วเด้อพี่น้อง ก่อนคลิปนี้ล่ะ อยู่ใน เป็นฟาร์ม เป็นสวนเขา สวนการเกษตรอย่างเดียว กบก็มีปลาดุกมีเบิดปลาดุกปลากดเด้อพี่น้อง บักฮุงครับป้าทุเขาท่าขนาดบักฮุงสุกพี่น้อง หวานจ่วยๆ อืม เกลือ โอ้ ได้การเลยป่ะเนี่ยส้มตำอ่ะ เผ็ดเลย ตำบักหุ่งปิ้งปลาเนาะ อืม ได้ให้แท้บ่าวเพ็ชรมึงเนี่ย เผ็ดปะเนี่ย อืม เผ็ดทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ว้า ครับพี่น้อง ฮอตฮอตฮอต ถือบุบุสำเนียงได้บ่บุพี่น้องเพราะภาษาฝรั่งแปลว่าเผ็ดฮอต ฮอตแปลว่าเผ็ดแปลว่าฮ้อนละ อืม พี่น้องเอ้ย เผ็ดหลาย น้ำหูน้ำตาย้อยละ โอ้ อืม ฝูงบินนี่เนาะ บ่รู้จักว่าวันเผ็ดน่ะฝูงบินเอ้ย กินบ่ได้ดอก เนาะพี่น้อง <laughs> เอาอีกคำเนาะพี่น้องเนาะมาเผ็ดเผ็ดคักละ อืม แต่ว่าก็แซ่บอยู่พี่น้องมันเผ็ดอยู่ ตำเองเด้อเนี่ย อืม เสียดายเด้อ เอาพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับปลากินเบิดโตเครื่องนะครับ เหลือหัวเหลือหยังอีกเยอะนะครับ ส้มตำมื้อนี้ก็แซ่บนะครับเผ็ดแน่แซ่บนะครับเพราะตำบักหุ่งเฮิมนี่ตำตรงนี้ก็แซ่บแล้วพี่น้องนะมันออกหวานๆแน่จังหน่อยเนาะครับ กับข้าวปุ้น เผ็ดขนาด ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวเพ็ชรลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ แซ่บก็เชื่อพี่น้อง